ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาแกงผักขี้เหล็กค่ะ ก่อนอื่นยายจิ๋มก็สิเด็ดผักขี้เหล็กที่ เอ่อซื้อมาแบบต้มซะก่อนค่ะพี่น้องแล้วก็สิมาต้มให้มันจืดอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะอ่าเดี๋ยวจิ๋ม เด็ดให้มันแล้วก่อนเด้อค่ะแล้วก็สิไปต้มค่ะ ต้มใส่ไฟล่ะค่ะพี่น้องยายจิ๋มต้มเตาถ่านค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะต้มเตาถ่านจักสองน้ำก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยเอามาแกงค่ะ ใส่เอ็นหมูลงไปต้มใส่นำกันค่ะพี่น้อง ใส่เอ็นหมูลงไปเลยค่ะ ตำยะนางค่ะพี่น้องค่ะ ตำยะนางก่อนค่ะ คั้นน้ำยะนางก่อนค่ะ ตำแล้วเราก็มากรองเอาค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กรองเอา สิมาตำ เอ่อหอมแดงกับบักพริกใส่ค่ะพี่น้อง ตามด้วยตะไคร้ค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไป นะ เตรียมต้นหอมไว้ค่ะพี่น้อง อ่ามาปรุงรสกันค่ะ คนอร์ชูรสน้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง ตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟให้เดือด แล้วเราก็จั่งสิมาใส่ต้นหอม แล้วก็ผักอีตู่ค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องแกงขี้เหล็กใส่เอ็นหมูมาเด้อมาแซ่บๆนำยายจิ๋มค่ะ สวัสดีค่ะแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มมาแล้วค่ะพี่น้องเฮ็ดอาหารบ้านๆค่ะมื้อนี้อาหารบ้านๆแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กใส่เอ็นหมูพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเอ็นหมูยายจิ๋มเฮ้ยฮ้อนฮ้อนพี่น้อง มา มาสดนำกันค่ะข้าวเหนียว อากาศก็แห้งฮ้อน กับข้าวก็ฮ้อนพี่น้องมาเด้อเฮ็ดแจ่วมาจ้ำอืมแซ่บแซ่บพี่น้อง หอมผักอีตู่ อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง ข้าวก็ฮ้อน อากาศก็ฮ้อน แกงขี้เหล็กก็ฮ้อนข้าวก็ฮ้อน อ่าพี่น้อง เนี่ยจิมก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะพอกันไม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้จิ๋มนำในเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ